สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามา ผ่าเครื่องนะครับผมไม่ใช่ผ่าเครื่องครับผ่าชุดบนนะครับ ผ่าชุดเสื้อสูบนะครับรถคันนี้มีอาการกินน้ำมันนะครับ เดี๋ยวจะมารื้อกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแค่จุดสำคัญนะครับผมอันไหนไม่สำคัญผมก็จะ ไม่ได้เอาลงนะครับอันไหนสำคัญผมก็จะเอาลงนะครับ ลูกค้า FC แวะมานะครับให้ จัดการเครื่องให้หน่อยนะครับรถกินน้ำมันเครื่องนะครับผม รถคันนี้มีอะไรปรับแต่งบ้างนะครับ นี่ก็จะมีชุดดันรางนะครับผมอันนี้ ดันรางหัวโตดีมากเลยนะครับนี่ดันรางนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กองเลดนะครับผม ไอคอเลดนะครับ คอเลดแต่ว่าไม่ได้ย่นเนาะไม่ได้คอย่น ใส่คอเลดยาวเฉยๆนะครับ อันนี้ผมถอดก่อนจะ ผ่าเครื่องเราต้องถอดแบบนี้ก่อนนะครับผมต้องถอด เดี๋ยวเราจะต้องถอดชุดหม้อน้ำนะครับ ชุดหม้อน้ำชุดสายไฟออก ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูต่อไปนะครับ ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้นี่แหละ นี่ถ้า นี่มันเกะกะแล้วก็ถอดยกออกมานะครับ อันนี้เป็นส่วนที่ไอ น้ำมันเยิ้มขึ้นมาข้างบนนะครับ น้ำมันหัวฉีดใจเยอะมากเลย พอมาถึงจุดส่วนนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าวิธี ที่แก้วิธีน้ำดันนะครับผม ว่า บางคนก็โทษที่วาล์วบางคนก็โทษที่ปั๊มบ้างนะครับผม ก็ให้มามองถึงจุด สายยางนะครับผม สายยางเส้นเล็กเส้นนี้นะครับ สายยางเส้นเล็กเส้นนี้ ถ้าเกิดว่ามันมีสนิมข้างในนะครับมันตัน น้ำมันก็จะผ่านไม่ได้นะครับระบบมันก็ทำงานไม่ได้นะครับแล้วก็รูนี้แล้วก็รูท่อมันจะเป็น รูพลาสติกตรงนี้นะครับ รูพลาสติกมันอาจจะตันนะครับเอาเข็มหาเหล็กที่พอดีรูแย่ๆคว้านๆแล้วให้มันมีรู ผ่านได้สะดวกนะครับรูพวกนี้นะครับ แล้วอาการน้ำที่มันดันที่ว่าอาการเกิดน้ำเครื่องร้อนเครื่องอะไร มันก็จะหายไปนะครับ เรื่องวาล์วโดยมากจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ อันนี้ตัววาล์วนะครับผมนี่ อันนี้คือตัววาล์วนะครับ ตัวนี้แกะได้ถ้าเป็นฝาแบบนี้แกะได้นะครับ ตัววาล์วไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกครับ ตัววาล์วแล้วก็นี่ก็คือเป็นใบพัด ตัวนี้เป็นใบพัดปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ นี่ผมก็ถอดน็อตออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถอดให้ดูว่าเวลาออกยังไงนะครับ แน่นมากครับก็จะออกได้นะครับ นี่ฮะโอ้โห นี่เลยครับ โอ้ นี่ครับ รอยผม ดึงออกจนบี้หมดเลยนะครับข้างๆแต่ว่ามันไม่มีผลอะไร ตรงนี้มัน แน่น เนี่ยแน่นมากเลยนะครับ แน่นก็ดีจะได้ไม่รั่วนะครับ นี่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ก็ถอดมาทีละอย่างแล้วนะครับ อันนี้ดูจากด้านนี้จะมีเขี้ยวนะครับผม แล้วก็ อันนี้จะเป็น อันนี้มีเขี้ยวนะครับ สำหรับเข้าที่ล็อก ปั๊มน้ำอันนี้คือปั๊มน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็น วาล์วน้ำนะครับผม อันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งที่ระบบ น้ำดันมันมีปัญหานะครับ เส้นนี้นะครับ แล้วก็รูนี้นะครับ รูนี้ด้วยนะครับ ก็ เวลามาทำความสะอาดนะครับ ถ้าน้ำมันดันหรือว่าน้ำมันมีปัญหา เรามาแก้จุดนี้นะครับผมเนี่ย จุดนี้นะครับ ถึงจุดนี้นะครับ แล้วก็ล้างในนี้ด้วยนะครับ ครับผมจอดเลยว่าแน่บ่ค่อยอยากแนะนำผู้ใดให้ใช้ลูกเทียมลูกแต่ง มันจะทนความร้อนบ่ไหว
แม่นครับเพราะว่ารถมันใช้งานซุมื้อเนาะ
เจอความร้อนหนักๆเลยตายเลย ครับ สรุปว่าก็มีรอยเยอะมากครับ เสื้อสูบเป็นรอยนะครับผมก็ โอเคตัวนี้เสื้อสูบเป็นรอยนะครับ วาล์วก็จะน่าเกลียดมากเลยนะ ครับ สภาพวาล์วมันจะ ปูดนะครับ นี่ครับ ดูหัวเทียนนะครับผมหัวเทียนให้ดูหัวเทียนนะครับ เทียนไม่โอเคนะครับ ก็คือระบบ ช่วงฝาสูบล้มเหลวนะครับผม ฝาสูบล้มเหลวกับ ชุดเสื้อเป็นรอยนะครับลูกก็เป็นรอยนะครับผม โอเคนะครับ มาแล้วก็จะใช้เบอร์ตัวที่เบอร์8นะครับผม แย่เข้าไปเลย ที่ผมจะพูดมั่งไม่พูดมั่งนะบางที่ไม่ว่างนะครับผม ก็เอาตามที่ได้เนาะ เนี่ยครับก็ถอดออกมาแล้วนะครับ สภาพด้านบนลูกสูบก็ปกติดีนะครับ แต่ว่ามันมีรอยนะครับ ลูกสูบจะมีรอย อยู่ด้านบนนะครับ ถ้าไม่ใช่ดิ ใช่อยู่ด้านบนนะครับน้ำมันมันเลี้ยงไม่ถึงนะครับ แหว่งด้วยนะครับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ไปเอามาใหม่แล้วนะครับ ไป ทำมาใหม่นะครับ อันนี้ใส่ลูก53นะครับ53มิลมาเลยนะครับ อันนี้ลูกไซส์100ไซส์100มาเลย ลูกไซส์100ของรุ่นนี้ก็สุดที่53นะครับ พี่เขาว่าอย่างนั้นนะครับ พี่ก็ไปซื้อเองนะครับผม อ๋อ ก็เรียบร้อยดี เดี๋ยวรอประกอบนะครับผม แล้วก็จะประกอบไป
คือคุณว่าออกจากบ้านมา ฝนสิตกแฮงบ่น้อเนาะอย่าง
ประกอบไว้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แฟบ อันนี้ก็เป็นสภาพวาล์วนะครับ อันนี้วาล์วไอดีก็ปกติดีนะครับ ก็ใสดี มาดูวาล์วไอเสียนะครับที่เป็นปัญหานะครับผม เครื่องสะดุดสะดุดนะครับ เร่งไม่ขึ้นก็เกี่ยวนะครับผม ถ้ามัน หนากว่านี้ก็เกี่ยวแน่นอนนะครับ เร่งไม่ขึ้น เร่งไม่ขึ้น อาการเร่งไม่ขึ้นนะครับ ถ้าสมมติว่าเร่งไม่ขึ้นเราก็ต้อง ดูชุดวาล์วเราก่อนนะครับ ถ้าชุดวาล์วเรา ดีแล้วนะครับ เราค่อยไปดูเซ็นเซอร์ลิ้นเร่งอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้วาล์วก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ถือว่าโอเคดีอยู่ อันนี้ก็ต้องมาขัด โอ้ สวัสดียกออกนะ เลยบ่ได้ยก
ไก่ชน
แม่นครับผม เลี้ยงไก่ อันนี้ก็ทำ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองกันอยู่นะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยดีนะครับ เวลาเพื่อนๆทำ รถนะครับ ทำเสร็จ ก็อย่าลืม reset เซตลิ้นเร่งใหม่ด้วยนะครับ เซตลิ้นเร่งใหม่รอบเครื่องก็จะเดินแบบใหม่นะครับ ถ้ารถ เสียมาประมาณนี้นะครับลูกหลวมมานะครับ เซ็นเซอร์มันจะสั่งงานไปที่กล่องนะครับกล่องก็จะติดโค้ดนะครับผม ติดโค้ดกล่องก็จะมีไฟกระพริบนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับผมตั้งเรียบร้อยแล้วเครื่องก็เงียบเดินเบาดีนะครับ นี่เช็ครายละเอียดเรียบร้อยนะครับก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วก็ใส่เบาะ โอเคเดี๋ยวประกอบก่อนนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับรถ ทำวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเตรียมพร้อมให้พี่เขาจะกลับแล้วนะครับ พี่ว่าไงบ้างพี่ ตอบคำถามหน่อยพอใจมากน้อยแค่ไหนครับผม
พอใจครับพอใจรถโอเคเลยครับ ดีกว่าก่อนที่มาครับผม
ขอบคุณมากเลยครับ
เหมือนได้รถใหม่เลย
ได้รถใหม่ <laughs> โอเคนะครับพี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ลองเบิ่ง ว่าจะพุ่งวะ <laughs> มันจะพุ่งว่าสั้นแล้ว <laughs> ว่าเอาไป นี่นะครับ